ไอ้พวกเกิดอะไรขึ้นเหรอ อะไรนั่นน่ะพวก ฟังให้ดีนะ เมื่อวานน่ะ ในกลางตอนคืนน่ะ ไม่มีใครอยู่เลยนะเว้ย ตอนนั้นฉันเมามากเลยแล้วก็เดินโซเซด้วยอ่ะ แล้วจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะ สิ่งเดียวที่ฉันรู้ก็คือเรื่องต่อไปที่ฉันรู้คือฉันก็นอนอยู่บนถนนแล้วก็ขามือหักซะแล้วอ่ะ โอ้อุบัติเหตุน่ากลัวมากเลยพวกเอ้ย หรือว่าจะเป็นฝีมือผีนะ เอ้ยก็เป็นแค่ข่าวลือมั้งไอ้นั่นน่ะ บางทีน่าจะเมาเกินไปโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา ปริศนามอเตอร์ไซค์เสียงเสียงมอเตอร์ไซค์ตอนคืนเหรอ ฟังดูน่าสนใจนะ ฉันควรจะเช็คเช็คหน่อยสิเช็คหน่อยซะแล้ว ฉันควรจะรอถึงเที่ยงคืนดีไหมนะ อืมเข้าไปรอในร้านกาแฟน่าจะดีนะ สวัสดีครับนี่คือรายการ X Gamer นะครับเกมที่คุณกำลังรับชมคือ เอ่อ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเอาภาคสองนะผมจู่ๆแล้วก็มาเจออีเวนต์อะไรสักอย่างนะผมซึ่ง ลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผม โอ้ตอนคืนแนว บ่าไม่ทันหรือเนี่ย เมื่อกี้เห็นละไอ้ตัวนั่นนี่ว่าโปกล้องขี่มอเตอร์ไซค์ที่แท้ก็ฝีมือมันนี่เอง โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยมีหนูด้วย โอ้โหหมาโหดก็มา อุ้ยบ้าไม่ทันอุ้ยทันนี่ว่ะ อะไรกันเนี่ย ไอ้ไอ้นี่มันน่าจะนำพาไปที่บางทีฉันควรจะไปสถานที่นั้นนะ จู่ๆก็ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับผม เอ้ยเสียงหัวเราะด้วยน้อยแน่ อันนี้ไง เอาได้อะไรมาเอ่ย อืมไอ้กระดาษนี่เปียกไปด้วยเลือดนะผมอ่านไม่ออกเลย แต่คิดว่าเจ้าของนี่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รถชนอะไรบางอย่างแน่เลย คุณเก็บไว้ก่อนดีกว่า จะรู้จักทำไมโปรกล้องตัวนั้นมาถึงมันดอกมาถึงเออมาถึง เอ่อ วางนี่ลง อุ้ย อ้าวไม่มี cutscene เหรอ อ๋อมีสิ นั่งขี่แก๊ปมาอย่างนี้เลย เออมันเรียกมันเรียกว่า bike taxi ดีกว่าไม่ใช่แก๊ป เขาก็ยังบริการแล้วตอนคืนอย่างเงี้ย อืม อ้าวไม่คุยด้วย อีกนานไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
<laughs> Usah takut.
<laughs> ง่าโปกล้องมอเตอร์ โปกล้องนักแว้น ไม่ต้องกลัวไปฉันไม่ได้อยากจะแกะหลอกเธอหรอกนะ แต่แค่อยากคุยกับเธอเท่านั้นแหละ คุยอะไร แล้วขับยังไงไม่ได้มีมือ ฉันเป็นผีที่โดดเดี่ยวนะรู้ไหม เอาไม่ใช่มันโดดเดี่ยวนะถ้าไม่เป็นผีอย่างนี้น่ะนายเป็นใครอ่ะ
Belum kenalan nih.
โอ้ลืมมฉันนี่เสียมารยาทจริงๆเลย
Nama gue
ชื่อของฉันคือได
Dai.
สปีดเอราวันไดนักบิด <laughs> ไบนักบิดเอราวัน เป็นคนที่เร็วที่สุดใน ซอยหมวงจะบอกนะจะบอกให้มาว่าไงเนี่ยหมวงหรืออะไรเนี่ยบึ้มบึ้น <laughs> มีบึ้นบึ้นโชว์ด้วยเว้ย <laughs> เอาละนายเห็นเธอเห็นฉันอยู่นะ อะไรเนี่ยล้อจอซีน่าเหรอเอาเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่เห็นแล้วเอาเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่มันล้อจอซีน่าดีว่ะ now you see me now you can ไม่ใช่ ไม่ประทับใจเหรอฮะ เอาละเธอต้องการอะไรกันแน่
Dari dulu gue pengen kenal sama lo.
ก็แค่อยากจะพบเธอเท่านั้นแหละ จะพบเราเหรอ จะก็แค่แบบว่าโอ้ผู้หญิงคนนั้นนี่เจ๋งจังเลยนะ คนชอบเราไงเนี่ย บางที ฉันอาจจะเล่าเรื่องของฉันให้เธอฟังได้นะ ฉะนั้นฉันก็เลยขอพรแก่เทพแห่งการซิ่งนะมีด้วยวะเนี่ยเป็นไงวะเนี่ยเทพซิ่งเทพแห่งการซิ่งจากนั้นตู้มเธอก็มาอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว หืม เธออยากฟังเรื่องราวของฉันไหมล่ะ โอเคก็ได้นะ
Dulu gue tinggal bareng sama bokap nyokap.
ฉันก็เป็นแค่เด็กธรรมดาเท่านั้นแหละอาศัยอยู่กับพ่อ
Tapi semuanya berubah.
แม่ พวกเราเคยเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะ แต่บางอย่างก็เกิดขึ้น ทั้งพ่อและแม่ มี มี เอ่อ hotel อะไรวะโรงแรมเป็นของตัวเองด้วยล่ะ เคยเป็นโรงแรมที่เจ๋งที่สุดในเมืองนี้เลยล่ะ แต่สุดท้ายธุรกิจของเราก็ดิ่งลงเหวนะครอบครัวของฉันก็ มีหนี้มีหนี้พุ่งตัว พ่อกับแม่ก็แบบยื้อมาเยอะเลยล่ะ แต่ฉันก็ทนต่อไปไม่ได้นะ ก็เลยมาแว้นใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นนักแว้นโนซะเลย ฉันก็เลยหนีออกจากบ้านอ่ะเอาเอาไปทำอะไรทำอะไร โชคดี ในถนนเนี่ย ฉันได้พบพบพรสวรรค์ที่แท้จริงของฉันเองนะก็คือนักแว้นสินะเนี่ยฉันกลายเป็นคน นักแว้นผิดกฎหมายที่เจ๋งที่สุด ได้เงินแล้วก็ได้ชื่อเสียงด้วยล่ะ เขาไปจุ่มอะไรตรงนั้นล่ะ จากนั้นเรื่องแย่ๆก็เกิดขึ้น คืนหนึ่งตอนที่เกือบจะถึงเส้นชัยนะ ฉัน ฉันเกือบจะถึงเส้นชัยเลยแท้ๆ ฉันก็เลยเห็นมือสีเขียวขนาดใหญ่นั่นมาจากไหนก็ไม่รู้นะมือสีเขียวขนาดใหญ่เดอะฮักเหรอไงเนี่ย ไอ้นั่นอ่ะพยายามจับจะจับฉัน หรือว่าใส่กางเกงในสีเขียวไว้ไอ้ตัว นายเอง ด้วยความตกใจฉันก็เลยคุมรถไม่อยู่นะ โอ้ก็เลยตายใช่ไหม จากนั้นก็ตูม รถระเบิดเหรอ มีเลือดเต็มไปหมดแล้วก็ไม่รู้สึกถึงร่างกายฉันเลย และทุกอย่างมันก็มืดลงไปหมด ทำไมไปจุ่มอะไรตรงนั้น ฉันตื่นขึ้นมาก็เพราะว่าตัวเองกลายเป็นอย่างนี้ซะแล้วล่ะ โทษทีนะฉันไม่รู้ เลย
Thanks ya, Lin.
อ่าไม่ เป็นไรหรอก
Udah mau denger cerita gue.
อย่างนี้ฉันก็สามารถซิ่งได้โดยไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วเพราะว่าตายแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะถึงไว้นานใช่ไหม อย่างน้อย ฉันก็ได้ เอาเรื่องหนักใจออกจากอกได้หมดแล้วล่ะ ขอบใจนะที่ฟังลินดาเอ้ารู้เราด้วยรู้ชื่อเราด้วยแต่ว่าแบบแอบชอบเราจริงแหละ ไปสู่สุคติไปสู่สุคตินั้นใด ไนท์ไรเดอร์บางทีพวกเราจะได้ขี่ด้วยกันอีกสักวันหนึ่งนะจะเอาอีกเหรอ อืมปกกองมอเตอร์ด้วย เป็นวิญญาณที่ไม่สู่สุคติที่ชอบในการขี่รถ ชอบในการซิ่งนะครับผมหลังจากตายแล้วก็ ความรู้สึกที่อยากซิ่งก็ทำให้เขายังอยู่บนโลกใบนี้นะครับผม มันสุสานนี่ว่ะ มีเด็กด้วยแล้วทำไมรั้วพังเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย แมวน้องแมวนี่ว่ะหลุมศพแมวเนี่ย เพื่อนรักของหนูตายแล้ว แมวเป็นทาสแมวนี่เอง แต่วิญญาณแมวก็ยังอยู่นะ เราเห็นไหมเนี่ย โอ้ทำไมมืดอย่างงี้วะเนี่ย ค่อยดีขึ้นหน่อย เด็กก็มืดเกิน อันนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกันนะผม เอออยู่นี่ ผีไร้หัวนะผม ไม่มีใครรู้ว่าต้นกำเนิดของผีไร้หัวนี้เกิดจากอะไรนะผม อันเนี้ยสัปเหร่อเหรอ
Neng yang barusan bangun di sana ya?
โอ้คุณพระสาร โอ้เธอเป็นคนที่ปลูกหลุมศพใดขึ้นมาเหรอโอ้รู้ด้วยเว้ยเขาเป็นคนเขาโชคดีนะที่มีเพื่อนอย่างเธอน่ะ ขอบใจมากนะที่ไปเยี่ยมเขานะคุณผู้หญิง ตอนนี้เขาไม่โดดเดี่ยวล่ะ เขาไม่โดดเดี่ยวเหมือนวิญญาณอื่นที่อยู่แถวนี้แล้วล่ะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะผม ตุ๊กตาที่หายไปนะผม เป็นตำนานพื้นบ้านที่เกิดจากเหตุการณ์รถชนนะผมที่ว่า เด็กผู้หญิงเดินทางเดินเดินข้ามถนนแล้วก็รถบรรทุกชนนะผมแล้วก่อนที่เด็กผู้หญิงจะตายเขาก็พูดว่าตุ๊กตาบูสิของหนูอยู่ไหน ด้วยความเสียใจ เขาก็เลยเอาตุ๊กตาพวกนี้มาแขวนไว้อยู่บนไอ้ต้นไม้นี่นะผม มาบาจังกุงมาบาจังกุง ได้โปรดรับของถวายจากผมด้วยบอกผมทีว่า หวยพรุ่งนี้จะออกเบอร์อะไร ได้โปรดบอกผมด้วยเถอะ <laughs> คุยมาขอมาบนกับโบกองเนี่ยนะ <laughs> ไอ้เจ้ามนุษย์โง่เขาคิดว่าฉันจะ ช่วยปัญหาเขาได้เหรอ แน่นอนอยู่แล้วฉันก็หลอกเขาอย่างนั้นแหละเพื่อความสะใจอ่ะ ดูหน่อยสิ อืม จะทำอะไรให้น่าสนใจขึ้นกว่านี้ดีนะ <laughs> สรุปแม่งไม่รู้จริงนี่หว่าเคหมดแล้วนะผมไป โอเครู้สึกว่าจะมี story เปลี่ยนนะผมตรง นี้
Hari ini kita cek lagi ya.
จะเวลาไปเช็คอีกรอบละ รีบทำให้จบนะเราจะได้ไปตอน เราได้ไปกันโอเคครับแม่ แค่นี้แหละครับ เฮ้ยเขาบอกว่าโรงเรียนของเราอ่ะมีผีสิงด้วยล่ะ หมายถึงผีผู้หญิงในข่าวเรื่องนั้นเหรอไม่จริงนะแต่มันจริงนะพวก มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ข่าวเรื่องนั้นมาน่ะ คุณมัท คุณมาแมทก็ ยกเลิกค้ากลางดึกด้วยล่ะเพราะเหตุการณ์นั่นน่ะ แย่จังเลยเนาะ ใช่พวก พวกเราอ่ะพวกคืนนี้พวกเราจะไปล่าท้าผีกันอยากไปด้วยไหม ไม่รู้สิพวก แม่ฉันอยากให้ฉัน อะไรกันนี่แกป้อนไงเนี่ย ไหนนี่เหมือนแย่จริงเลยพวกเอ้ย มี quest อีกแล้วนะครับผม หืม ข่าวเรื่องเรื่องผีผู้หญิงเหรอจริงหรือเปล่านะบางทีฉันจะน่าจะคุยกับพวกนั้นแล้วก็ไปร่วมล่าท้าผีด้วย อะ อะไรนะเธออยากล่าท้าผีด้วยเหรอ แน่นอนอยู่แล้วเจ๋งมาเลยไปกันเถอะ เอาเสียงมาถึงก็เจออะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย อุ๊กำไรสีแดง เอามาถึงก็กลัวเลยอะไรวะเนี่ย ฉันเตือนพวกเขาแล้วนะ ฉันเตือนพวกเขาแล้วว่ามีผู้หญิงโรคจิตจาก ห้อง สอง เอ อ่ะ พวกเขาไม่ฟังเลยอ่ะ เอานั่นไงหนีกันเลย หาเลยแท้ๆเลยพวกนี้เอาไปด้วยเลยบ้า โอ้ยต้องจัดการอีกแล้ว สอง เอ ใช่ไหมโอเค นั่นไง อ๋อตัวที่มันกี่โต๊ะนี่หว่า เอาหายไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนทำเหรอ ไอ้โต๊ะเราก็หายไปแล้วด้วย เสียงโคตรน่ากลัวเลย นี่ไง โอ้โหดูมันทำ อืม โอ้ยโอ้โห เลนนี่ยักษ์ไอ้หยาสักอย่าง ปริศนาลึกลับที่นักเรียนบอกฉันเรื่องผู้หญิงโรคจิตในห้อง สอง เอ ฉันควรไปห้องนั้นเพื่อดูผู้หญิงคนนั้นหน่อยนะ เฮ้ยเผื่อเอาตัวเข้ามาเจอปัญหาแล้วสิแต่ว่าหันหลังกลับไม่ได้ด้วย นี่อะไรอ่ะ จดหมายรักแบบ แปลกๆแล้ว คำเดียวที่อ่านออกก็คือเจอกันที่หน้าต่างของเรานะ มันอยู่ตรงนี้เนี่ย อุ้ยบ้าเอ้ยโหตรงข้ามเลย โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยโห เออเป็นไงล่ะ อุ้ยยังไม่หมดลี่เหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยโหยโดนอีกนะไอ้บ้า อุ้ย เออเป็นไงล่ะ จูลิกอามูนะครับผม เป็นผีที่จะจะโจมตีใครก็ตามที่ไปรบกวนมันนะครับผม ก็ไม่มีใครอยากรู้นะครับว่าทำไมผีตรงนี้ถึงโกรธนะครับผม อุ้ยบ้า เกือบไปแล้วเวลาจริงๆมันมันวิ่งไล่ฟันเฉยเลย โอ้มีรอยเลือดด้วย อู้ผีนั่นชี้ แล้วผมแบบค้างเลยเว้ยไม่ปลิวสวัย ถึงผีตรงนั้นจะชั่วร้ายจะโกรธแค้นแต่ว่าฉันดูออกว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการความช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่นะ บางที เวลาจะจะเป็นคนบอกเองก็ได้ จงกลับบ้านแล้วไปพักได้แล้ว หวัดดีพวกราชาผีเป็นไงบ้างล่ะเจอผีเป็นไง เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นบ้ามากเลยอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะอยู่ที่นั่นอ่ะ ไอ้เจ้าพวกไก่เอ้ย โทษทีสำหรับความสูญเสียนะคุณผู้หญิง มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะชีวิต มีเสียมีตาย มีโดนสิงมั่งหรือเกิดเรื่องประหลาดขึ้น ว่าแล้วต้องมีอะไรเปลี่ยนจริงด้วยบทพูด อ้าว อ้าวไอ้นี่นอนเหรอเนี่ย ไอ้คุณครูที่ด่าเด็กโรคจิตนั่นก็ไอ้เด็กหื่นนั่นก็ไม่มีแล้วนะผม เดี๋ยวไว้อยู่อีกห้องนึงเนี่ย โอ้เปลี่ยนที่อีกแล้ว
Kok bisa ya?
อันนี้อยู่อยู่เอ้าคราวนี้เปลี่ยนคนละเอาไม่ใช่ อืมไอ้นี่ก็ <laughs> งมงายนะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะผมเพราะว่าที่แห่งนี้มีเรื่องลึกลับอยู่จริง อืมคุณครูก็รู้นะผมว่ากล้องสามารถจับถ่ายวิญญาณได้ นี่ไงบทพูดเดิมตอนแรกเลยมีความเชื่อว่ากล้องสามารถถ่ายวิญญาณได้นะผม มีใครอยากคุยกับเราไหม จะทำไงดีอะพวก ฉันได้ดีใน คะแนนสอบ คณิตที่แล้วอะ พ่อแม่นั้นต้องฆ่าฉันได้เลยอะใจเย็นพวกเอ้ยไม่ใช่จุดจบของโลกซะหน่อย ครั้งหน้าก็ค่อยลองใหม่ก็ไม่แปลกก็ไม่ได้ก็ไม่เสียหายนี่
Hmm, mereka ngapain ya?
เฮ้ยไอพวกแก๊งเกลิน
Alah, sikat aja bro.
ดาน่ะ ไปดูคอมเมนต์ได้ยังพวกนั้นอะ ซาเวจโคตรเลยนะเว้ย อะไรนะ ฮึม มาแสดงให้พวกมันเห็นเถอะว่าพวกเราเก่งอะไรกัน
Hei Yola.
เฮ้ยโยล่า Selection คืออะไรวะเนี่ย
Gila, capek banget.
Mhm.
Hey guys.
ไอ้นี่แก เออก็เหมือนเดิมแหละพวกเขาคิดว่าการที่พวกเราพูดเสียเสียหายหายกับลินดาเป็นเรื่องที่ห่วยแตกไม่เอานะพวก
Siapa kita?
เราต้องให้พวกเขาร่วมกับเราสิพวกเราเป็นใคร เอ เอ แอล เอส ซี แก๊งเกลิน ดา
Kita benci siapa?
Linda!
ใครเที่ยวเกที่สุดลินดา ก็สรุปไม่มีใครอยู่ร่วมกับพวกมันเลยนะผม อืมจำไม่ได้เลยฮะเขาเธอชื่ออะไรนะ อะไรกันที่เธอกล้ามองมันที่ฉันเหรอ กลับไปที่คลาสเลยก่อนที่ before you see me แปลว่าอะไรวะเนี่ย เป็นไงมีอะไรจะพูดอีกไหมแก๊งบ้านี่
Apa sih?
ไงก็เถอะบอกว่าอี บ้า
Nggak ada tuh yang curiga ke kita.
อืมเหมือนเดิมนะ
Nggak ada tuh yang curiga.
Ternyata lo bisa.
อันนี้ก็เหมือนเดิม
Eh, gue punya ide nih.
เฮ้ยฉันมีความคิดละ ทำไมเราไม่ขอเอ็นลี่ไอ้เนี่ยเฮนนี่ถ้าเธออยากร่วมแก๊งแกล้งลินดากับพวกเราอะ หมายถึง เฮนนี่หัวแดงนั่นเหรอไอ้นั่น เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นมันบ้านะฉันว่า ผู้หญิงคนนั้นสติไม่ค่อยดี เฮนนี่ก็ไอตัวบอสภาคแรกไอ้บอสตอนแรกที่เราสู้นั่นแหละครับเอาไม่มีอะไรคุยแล้วเหรอไอ้สองนี้ เดี๋ยวขอไปดูไอ้ห้องนั้นหน่อยดิ อ้าว ไหนเป็นงี้เนี่ย เออหรือว่าอีกฝั่งหนึ่ง ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็เดินแปลกๆเลย ทุกคนเดินแปลกไปหมด
Gua habisin lo semua. Habisin aja, bro.
Okay.
เลยแสดงให้เห็นเลยว่าใครเป็นหัวหน้า ไอ้ห้องนี้ไง มีอะไรว่าเก็บป่ะ มาอ่านว่าเลนดี้นะ ตอนแรกก็อ่านว่าเลนนี่ ละ ดูซิว่าข้างบนมีใครอยากคุยกับเราไหมเฮ้ยข้างล่างก่อนแล้วกัน ไอ้นี่แก
Eh, udah pada denger kan?
เฮ้ยเดี๋ยวข่าวสดๆร้อนด้วย
Serius lo?
เดี๋ยวข่าวว่าเพื่อนโรงเรียนร่วมโรงเรียนเราไป ล่าท้าผีด้วยเมื่อคืนอะ เดี๋ยวข่าวฉันได้ยินมาว่าเพื่อนเราบอกว่าลินดาก็อยู่พวกเขาด้วยล่ะ ฮะ เจ้าอิลินดาคนนั้นมันต้องทำอะไรบางอย่างแน่เลย โอ้ยโดนกล่าวหาเฉยเลย อ้าวขึ้นไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโอเคงั้นขอตัดจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์แล้วอย่าลืม donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อผมสามารถซื้อ พี ห้า กันนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยังยังก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ยังต่อยกันเหมือนเดิมเลย